ยอดเท่าเดิม แม่แม่แม่ต้องการน้องอ้อน น้องต้องอ้อนค่ะ
ร้อยยี่สิบเจ็ดออเดอร์แล้วครับ
เออทะลุเป้าคนแพ็คเมืองอีกละ โอ้น้องพี่มีอะไรจะบอก มีคนซื้อของพี่ หนึ่งออเดอร์ น้องคิดดู จากบ้านพี่ พี่สมเกียรติพี่ต้องกดชำระเลยนะ พี่สมเกียรติพี่ต้องกดชำระเลยเด้อจ้ากดชำระให้น้องเลยนะคะ แล้วมันจะได้ในราคานี้ เพราะว่าถ้าพี่สมเกียรติแบบทำปลายทางมันจะไม่ได้ราคานี้นะ
สองหลอดเหลือสิบสามออเดอร์
ตอนแรกตอนแรกเท่าไหร่นะ
สิบเก้า
ยี่สิบกว่าอยู่นะ
สามหลอดก็เหลือเหลือยี่สิบเก้าออเดอร์ครับ
อืม
น้ำหอมกดได้นะครับกดได้ทุกตะกร้าเลยไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนอะไรทุกคนสามารถกดเพิ่มได้เลยนะครับ
เมื่อวานสิบเอ็ดสิบเอ็ด เติมเติมเติม เออ ไม่พอดีเลยพี่ พี่พี่พี่อ๋อพอดีแหละ ว่า <laughs> ที่มันเป็นเพลงจ้าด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 าเอ้ยไม่ใช่ อันนั้นมันเป็นแกว่งขา อันเพลงอะไรอะที่มันเป็นแบบที่เขารำอย่างเงี้ยรำเป็นเขมรอะ
อะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ทำให้ อันนี้ผมเอาให้ทุกคนนะครับ
เออ
ทุกคนยื่นมือมารับหน่อยครับ ทุกคนยื่นมือมารับกับผมหน่อยครับ
ใครได้ของรีวิวให้ด้วย อืม ใครได้ของแล้วได้ใช้แล้วรีวิวให้ด้วยนะคะ ทั้งของน้องแล้วก็ของพี่นุชนะคะ ฝากรีวิวให้พวกเราด้วยนะคะ เพราะว่า ยิ่งจะทำให้อ่าแบรนด์ของพี่นุชแบรนด์ของน้องอ่ะน่าเชื่อถือนะคะ ให้มีกี่ดาวให้สูงสุดเลยนะคะ ทุกคนก็จะได้รู้ค่ะ พี่ๆแม่ๆค่ะสำหรับว่าใครได้ของไปแล้วสมมุติได้ยาสีฟันน้องมาแล้วใช้ดีมากอะไรเงี้ย ถ้ารีวิวก็ยิ่งจะเปิดการมองเห็นให้สินค้าของพวกเรานะคะ แมสไปกว่าเดิมนะคะ
พี่โน้ตพี่ท็อปมา พี่ท็อปมา
มาค่ะคุณท็อปคุณมาขายคอลลาเจนคุณโอ้ย โอ้ย เมื่อย น้องท็อปมาขายคอลลาเจนเหรอครับ
ใช่ครับ
<laughs> คือเสียงหน่อยแต่ คือเสียงหน่อยแท้บักลา
เจ็บคอ
<laughs> เจ็บคอ มันเจ็บคอเจ็บคอเจ็บคอถิ่มซื่อซื่อ
ฮะ
พี่มีละคร